เดี๋ยวมูดได้ไก่เลยลผ่ากับอะไรได้มันหกประศัตน์มันลาเอาออกมันหกประศัตน <c oughs> เอาผ่าใส่ไครก็ไ่ได้มันหก <c oughs> มันมันหกเอาพนะูดก,กับแม่จางก่อนเลยค่ะตอบแม่สิคะถึงไหนแล้วบอกแม่ษาตับแม่สิคะ,คะโทรศัพท์ใครโทรศัพท์ป้าแจ๋วคะ่ะ โทรสับป้าแก้วค่ะพอดอันใส่วงขวบป้าแก้วขวบัาแก้วแก้วแะ้รแก้วแก้วอายายถือให้ป้าแก้วค่ะป้าแก้วให้ยายถือ ไมมืดแม่ทำไมมืดคะว้ายทำไมมืดไม่เห็นนะเห็นหรือยังแม่หัวหัวหัวแม่จ๋าเห็นรูปหนูหรือยังคะ สิต้นาเลยุอา่มดีค่ะิ้ตุนเจะเหลวเ่าจะตื่นยิ้หรอปนใตุนต่อคิดถึงนาันป้าวะสัคิดถึงปอ้าคิดถึงเกียวเกียวไหมคะ เกี่ยวเกียวเกียวเก้ยวเอ้ยเกียวเอ้ยเกียวเอ้ยคิดถึงเจ๊ไหมเกียวคิดถึงเจตาไหมคะเกียวเอ้เกียวเอ้ยเกียยวเอ้ยคิดถึงเจไม่ตาเกียวเอ้ย มันน่ากลัวมันสะติกลัวยังนะออจุมงคืออะไรจุ๋มเมันน่ากลัวหรอออลุกข yeah, ึ้นค่ะเดี๋ยวเปลาเดี๋ยวปเปลี่ยนเฟิรอนให้นะไว้เอาป้าเปลี่ยนเฟิรอนให้นะย่าไปเปลี่ยนเฟืรอเลย แม่กาแล้วค่ะแม่กินไม่ได้ลูกแม่ทะลุจอมากินไม่ได้กินอะไรคะกินอะไรคะจะให้แม่กินน้ำแม่กินค่ะพอจามาแล้วพ่อจามมาแล้ว โอ้ไม่ไม่ยังอยู่ยังอยู goals, ่ค so, ่ะยังอยู่อยูเขาไม่ไปบายค่ะยังอยู่ค่ะยังอยู่ค่ะยังอยู่ค่ะเอาไม่เอาเอาข้างนอกไปบายแม่จ้าสิเอาไปบายก่อนสวัสดีค่ะเจ้สวยก่อน กลัวเอามานี่มาจนกลัวเอาแม่มาหนี้มาที่ที่สามค่อยเจอแม่จ๋ากับพ่อจ๋านะคะลูกสิบสี่พ่อจ๋าแม่จ๋ากลับบ้านแล้วโอเคไหมคะกวัเอาแม่ละมา่หนี้บอกแม่จ๋าสู้ๆแม่จ๋าโอเคนะคะแม่จ๋าบอกแม่จ๋าสู้ๆกันค่ะโอเคค่ะบ๊ายบาย เอาายบายก่อนบาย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 จุ๊บจุ๊บไปแล้วค่ะลูกสีหายหรือแม่สีหายเนาะแม่น่าสีหายแล้ว <laughs>